สวัสดีค่ะทุกคน แอมมี่นะคะ และวันนี้แอมมี่ก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ส่วนคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการขอวีซ่าปากีสถานนะคะ เอกสารสำคัญนะคะที่ต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่านะคะ จริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วการขอวีซ่าปากีสถานไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่ใครๆเขาพูดกันด้วยนะคะ แต่ไอ้ที่ยากเนี้ยเป็นเพราะว่า เอกสารไม่ครบ จะมากกว่านะคะ และวันนี้ แอมมี่จะมาบอกนะคะว่ามีอะไรสำคัญเอกสารอะไรสำคัญในการยื่นขอวีซ่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นพาสปอร์ตขาดไม่ได้แน่นอนนะคะ เป็นพาสปอร์ตนะคะ หนังสือเดินทางเนาะที่ยังไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็มีเหลือระยะเวลานะคะ ไม่ไม่ต่ำกว่าหกเดือนเนาะ อ่า อันนี้คือพาสปอร์ตนะคะ อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สอง จะเป็นรูปถ่ายค่ะ รูปถ่ายหน้าตรงนะคะ background สีขาวนะคะ พื้นหลังสีขาวนะคะ อย่างนี้เลยเนี่ย เราไม่ เราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายที่ร้านถ่ายรูปก็ได้นะคะ แต่ก็ขอให้เป็นพื้นหลังสีขาวเหมือนนี้ ถ่ายรูปกับกำแพงก็ได้ หรือกำแพงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีขาว นะคะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือภาพถ่าย background สีขาวนะคะ ส่วนอย่างที่สาม อันนี้สำคัญมากนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดตัวนี้ไปขอวีซ่าไม่ผ่านแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ หนังสือเชิญนะคะ จากบริษัททัวร์ที่ปากีสถานนะคะ หรือไม่ก็หนังสือเชิญจากญาติจากเพื่อนจากใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นชาวปากีสถานที่เชิญเราไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในเอกสารนี้ต้องแนบบัตรประชาชนของชาวปากีสถานด้วยนะคะ อ่า สำหรับคนที่เชิญนะคะ อย่างถ้าออกในนามบริษัทก็จะต้องเป็น ระดับผู้บริหารหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ที่ เลขบัตรประชาชนของเขานะคะ ในการเชิญนะคะ นี่ค่ะ มีแค่นี้เอง สามอย่างนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ และในปัจจุบันนี้ เอกสารที่พูดนี้ไม่จำเป็นต้องถือเป็นแผ่นกระดาษไปยื่นที่สถานทูตนะคะ แค่เรายื่นออนไลน์ได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ แค่ถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายภาพของพาสปอร์ต หรือว่าภาพถ่ายของเรา แล้วก็หนังสือเชิญตัวเนี้ย แค่ ดาวน์โหลดอะไรนะ ไม่ใช่ดาวน์โหลด อัปโหลดนะคะ ลงไปใน เว็บไซต์ที่เรายื่นขอวีซ่านะคะ เว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ ของสถานทูตปากีสถานเนาะ นี่ค่ะ มีแค่สามอย่างเองนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่ถามหงถามหา Statement เนาะไม่จำเป็นค่ะ ไปปากีสถาน ไม่จำเป็นต้องมี statement ว่าต้องมี statement เงินเดือน ห้า เดือน หก เดือน ต้องมี สองหมื่น สามหมื่น ระดับนั้นหรือว่าเป็นแสนหลักแสนไม่จำเป็นนะคะ ไปปากีสถานไม่เรียกร้องหา statement ค่ะ ทางสถานทูตไม่ได้ต้องการนะคะ ไม่ได้ต้องการเลยในในการยื่นขอวีซ่าเนาะค่ะ แต่นะคะแต่ในการยื่นขอวีซ่าออนไลน์นะคะ ก็จำเป็นนะคะที่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวเนาะข้อมูลส่วนตัวก็คือประวัติเรานี่แหละค่ะประวัติประวัติเราว่าชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไรนะคะ พ่อแม่ชื่ออะไรมีอาชีพอะไรกรุ๊ปเลือดอะไร ก็จะสำคัญสำคัญหลักๆเลยก็จะเป็นชื่อพ่อแม่เนาะชื่อพ่อแม่นะคะกรุ๊ปเลือด อีเมลนะคะอีเมลของเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ อันนี้เป็นข้อมูลหลักๆที่เราต้องกรอกรายละเอียดนะคะกรอกข้อมูลส่วนเอกสารก็มีแค่นี้ค่ะแค่สามอย่างขาดไม่ได้เลยเนาะนี่แค่นี้เองก็สามารถยื่นขอวีซ่าออนไลน์ไปปากีสถานได้แล้วนะคะอืมค่ะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามเอมมี่เข้ามาได้ตลอดนะคะที่แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ไทย ที เค ซี หนึ่งสี่สาม ค่ะ ก็คือสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะหรือถ้าใครอยากเดินทางกับเอมมี่อย่างที่บอกนะคะเอมมี่จะเดินทางในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะปีหกหกเนาะค่ะก็อยู่ประมาณวันที่ประมาณสิบสามนะคะสิบสามกุมภาที่เอมมี่จะเดินทางนะคะถ้าใครอยากไปกับเอมมี่ก็ไปด้วยกันได้เลยนะคะผ่านแน่นอนวีซ่าเอมมี่ยื่นให้ด้วยนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันค่ะค่ะและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอมมี่จะมาบอกรายละเอียดอื่นๆเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวมากเพราะหลายๆคนบอกว่าคุณเอมมี่พูดนานจังเลยหรืออะไรอย่างนี้นะคะยาวไปบางทีก็ขี้เกียจฟังนะคะเดี๋ยวเอมมี่จะเอามาเป็นคอนเทนต์เป็นข้อๆไปแล้วกันเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ